ตกค่ำยามแลงมา เลิกงาน 4 โมงครึ่ง เลิกงานมาแล้วปุ๊บ พุ่นค้อนตีตะปูอยู่พุ่น แสลงก็อยู่พุ่น ขนมา ถอนตะปูออกจากไม้ยูคาเนี่ย หาเทื่อสิได้ใช้ไม้ เต็มกองมาลื่นทึ่นทึกอยู่เนี่ยพี่น้อง นี่ไม้ไหมพุ่น สิได้ถอดตะปูออกเบิดสุดอกตัว เพิ่นสิเอาไว้ถ้าใช้ หาเทื่อเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่พะนะ พะนะ เฮามันก็บ่มีเวลาว่าสิได้มาเฮ็ดจั่งซี้ เลิกงานก็แล่นมาจั่งซี้แหละ ได้ค้อนตีตะปูมาก็มาถอนตะปูเสร็จแล้ว คัดไม้ไว้ดีๆ แล้วบัดนี้ก็สิเอาไปไว้พุ้น ไปเลี้ยงไว้พุ้น บ้านหมู่เจ้ายากคือข่อยบ่ เป็นจั่งซี้คือกันบ่ เศษไม้มาก็เอามาถอดตะปูออก ดันเฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ทางเฮ็ดตะปูก็ได้เก็บไว้ใช้อยู่เดินี่ <laughs> แต่ว่าไม้ก็ดีอยู่เด้ครับ ไม้ยูคาดีๆ อยู่ นี่เฮาถอดตะปูออกนี่ครับนี่ จากนี่ พอไว้ได้ใส่ กิ่งมันก็มีคาน ใส่คานงัด เฮ็ดไป <laughs> นี่ตะปูก็เอาไปเก็บไว้ เอาไว้ใส่ นี่ หาลังลำนี่ หกเจ็ดดอก เขาเจ้าตอกไว้ ถอดออกให้หมด เอ้ย แต่ก็ดีอยู่ดอกครับ เฮาสิบ่ได้ซื้อไม้เปลืองนะครับ ถอดตะปูออก เอาไว้ใส่งานต่อ แล้วบัดนี้ เก็บไปไว้พู้น ไปเลี้ยงไว้พู้นนะครับ มื้อละ 20-30 ลำ ถอดออก นี่ เสร็จแล้วเอาไปเลี้ยงไว้ ซุมสั้นก็คัดไว้ สั้นยาวก็เอาไว้ยาว ไว้แต่เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ว่าซั่นครับ เอาคลิปนี้เป็นกำลังใจให้จ้าจะรู้นี่นะครับ สวัสดีครับ